เลยครับ
มันยมจะเพียอยู่หาหกคู่หาหกคู่ โอ้ยวันนี้นี่แม่ยานางของค่ายนะครับเจ๊ประพิษยิมนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เสิร์ฟขวัญกำลังใจหนึ่งกำปั้นเลยทีเดียว
ใช่ครับหนึ่งกำปั้นนะครับภาษามวย มาดูนะครับปลากาย ทองพูนสปอร์ตจะเป็นคนให้คำตอบ คู่นี้ วิถีมวยต้องโคจรมาเจอกันนะครับปลากายในช่วงนี้นี่ ใหญ่ขึ้นมานิดนะครับ ดูเด่นประพิษปอประพิศยิม วันนี้ก่อนชกมีรางวัลจะชิงมาแล้ว ทำได้หรือไม่ได้ ถ้าชนะรับเลยหนึ่งหมื่นบาท โอ้ เอาแล้วครับ ตักเวทจังหวัดนี้ทางฝั่งของปลากาย
ใส่กันมาเลยครับ
ดูจังหวะนี้ กลับมาแล้วตีตีได้ไหมเด่นประพิษ ปลากาย ยังคงจดเขม็งนะครับตานี่จ้องแต่กรรมการฉัตรชัยบอกอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เลือกออกอาวุธได้ ปล่อยออกได้ดีครับ ปลากายวางขวามาทีหนึ่ง เด่นประพิษสับล่างมา เดิน กลับมาแล้วจังหวะนี้ ดูจังหวะเล่นใน พยายามเสียบพยายามตีหน้าขาไปก่อน ดูจังหวะดันของเด่นประพิษ มาดูกันครับทีมงานกองเชียร์ของปอประพิศยิม หรือจะเป็นทีมงานของทองพูนสปอร์ตจะได้เฮคู่นี้ ยกนี้แค่ยกแรก ปลากายเปลี่ยนเกมเดินเข้าไปตัวปักศอกมาเหมือนกัน พยายามหาโอกาสและพยายามเลือกออกนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ของปลากาย ยังคงเดินเข้าไปเด่นประพิษ ขวาขวายังไม่โดน โยกโยกสร้างจังหวะ หมดยกที่
ราชิจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับวันนี้ ขวัญกำลังใจล่วงหน้าหนึ่งกำปั้น ครับทางด้าน เด่นประพิษ จบจากคู่นี้นะครับก็ ชมม้าคำลงรองนักยาหมัดมาใหม่ส่วนไทยนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วขึ้นไปรอแดงเด่นประพิษน้ำเงินปากกาย
เอาละครับยกนี้ยกที่สอง ดูตักแล้วจะตีได้ไหมสำหรับเด่นประพิศ ป.ประพิศยิม ปลากายทองพูนสปอร์ตจะคงเปิดเกมเดินเข้าไป ตักมาจังหวะนี้ โยกสร้างจังหวะ พยายามจะออกถอยออกก่อนลูกนี้ ปลากายขวาพับล่างมาทีหนึ่ง เด่นประพิศยังคงโยกพับล่างขึ้นมา จับในและจังหวะนี้ จะตี พยายามเร่งสงครามเข่าอยู่นะครับจังหวะนี้ เด่นประพิศ ออกมาตั้งรับ ปลากายยังคงจะเปิดเกมเดิน สามแข้งอู้ คนหนึ่งแข้งขาคนหนึ่งตักลูกนี้ลูกแตก ไม่ว่ากันนะครับไม่ได้ตั้งใจ สู่จังหวะจับในเด่นประพิศพร้อมมาแล้วจะตี ปลากายดันมาแล้ว ต่างคนต่างแลกกันอยู่นะครับเข่า ปลากายยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป ดูจังหวะรัดและจะตี ปลากายของคุณสปอร์ตยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป โยกมาแล้ว ออกได้ไหม ตักลูก